มาอยู่กับรหัสสินค้า 1276 เฮ้ย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
1277 มั้ง ราคา 750 บาท ไปดูเลย M4 มี 1 แบบที่ถาวรสกาวอเตอร์ สกาน้ำมั้งเนี่ย สีฟ้า XM UMP Level 4 MP 40 ลูกซองสีเขียว AW กระทะ Winter น่าจะเป็นวันคริสต์มาส คาตานะ หมัดไม่มี ระเบิดมี 10 แบบ ไอวอล 1 แบบ คอลเลกชัน ท่าทางท่าเต้น <coughs> ประมาณนี้ ตัวละครมี 4 แถว 4 5 20 20 ตัว มีชุดยานามิ ชุดซามูไรหรือเปล่า ไม่รู้ ประมาณนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรอะ สตาติก เรมแนนต์ มีหน้ากากดำ มีชุด เอซุด ประมาณนี้ ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 750 บาท 750 บาท มีกางเกงปีกนก สนใจทักเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขายดีได้เลย ราคาถูกๆ มีให้เลือกมากมาย เพจดีต้อง 20,000 subscribe เอ้ย ไม่ใช่ดิ 20,000 ผู้ติดตาม 20,000 ไลค์อ่ะ ระวังเพจปลอมด้วย ประมาณนี้ บัตรสร้างห้องไม่มี